นะครับ กีฬาฟุตบอลทุกคนนะครับเพราะว่าการแข่งขันบางทีเรื่องฝนฟ้านี่เราห้ามกันไม่ได้อยู่แล้วแต่เราก็จำเป็นก็ต้องทำการแข่งขันนะครับเพื่อ นะครับ ให้ ดำเนินไปได้ครับ เริ่มการแข่งขันครับผม ให้กำลังใจสองทีมสุดท้ายครับไกลไกลกว่าเขาด้วย <laughs> อีกคนหนึ่งคือแถบชายแดน อีกคนบนสุรินทร์เหนือครับ บอลอยู่ที่น่าจะบัวเชษพาไปเองทางซ้าย จ่ายให้ตรงกลางจับบอลได้ด้วยแล้วพลิกมาขวาเข้าขวาแล้วเลือกขวาครับมีอีกตัวหนึ่งมาหน้ากรอบเขตโทษจิ้มมาแต่มันยาวไปสกัดมาได้โดยหนองขุนศรีเลือก โอ้แล้วจ่ายแทงมาทางนี้โอ้ยไปถึงครับ บัวเชษจับแล้วเลือกยิงเลย ใช้ลำตัวบังแต่ยังเป็นหนองขุนศรีที่เก็บบอลได้แล้วตัดมาตรงกลางตัวนี้งงไปหมดไม่รู้จะเป็นหนองขุนศรีหรือเป็นบัวเชษแล้วยิงตรงตรงตัวครับ แล้วจากตามข่าวมานี่หนองขุนศรีรู้สึกจะมีชื่อในการแข่งขันในหลายๆรายการนะครับที่ได้รับชัยชนะ นะตลอดจนถึงเอาชนะโรงเรียนโคตรเขียนวิทยาได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับทีมที่น่ากลัวแล้วยังไงจ่ายเข้ากลางติดที่บัวเชษเอาแต่บอลมันปลิ้นไปครับจะเข้าทางใครยังเป็นบัวเชษที่เอาตัวรอดไปได้ครับเอากลับไปที่เอายิงเลยฮะหนองขุนศรี หนองขุนศรีครับเลือกขวามาครับ ประมาณ ไหลมาง่ายๆเลยตรงนี้ ขวาได้เปิดเข้าไปข้างในได้ได้โขกด้วยติ้งเหน่งครับเรียบร้อยครับ go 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 เออ เป็นใครเนาะ อ่า น่าจะประมาณเบอร์ห้าสิบกว่าๆครับ น่าจะห้าสิบแปด นิธิกันลันครับผมทางบ้านที่รอเชียร์อยู่ตอนนี้หนองขุนศรีมาแล้วนะครับเชียร์เข้ามาได้แล้วทีนี้เปิดเข้าไปอีกแล้วแล้วสกัดอย่างนี้ต้องเคลียร์ทิ้งก่อนอุ้ยหวาดเสียวเสียวาบนะครับ จังหวะที่เรามองเห็นจากตรงนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่ผู้เล่นของบัวเชษวิทยาเนี่ย ลุกไม่ขึ้นเลยครับตอนนี้ยังไม่ถึงสิบนาทีดีนะครับ มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเลยฮะ เราเปลี่ยนผู้รักษาประตูออกครับเปลี่ยนวีรภาพพลเสนออกครับให้เบอร์สิบเอ็ดครับธนภูมิตันปิ่นเข้าครับน่าจะเป็นพิษณุวัฒน์ครับ แต่ตรงนี้เอาคืนบ้างครับบัวเชษเข้ามาถึงกลางสนามแล้วจ่ายมาทางซ้ายวิ่งมาแล้วถึงครับอ่ะกระชากไปอีกทีแต่มันจับบอลไกลไปครับ คืนหลังกลับมาก่อนครับหาพื้นที่แล้วเลือกเปิดเข้าไปได้โขกสะบัดโอ้โห โอ้ยแม่นคานแล้วก็วืดไปทีหนึ่งครับโอ้โหลมนะครับ แล้วเปิดกลับเข้าไปอีกได้โขกสะบัดสวยๆครับผมเรียบร้อยครับโกโก้ ประตูที่สองของน้องคุณศรีฮะช่วยหันหลังมานิดหนึ่งครับ อาชิตพงษ์เข่งชัยภูมิครับ เบอร์เจ็ดนะครับของฝั่งหนองขุนศรีครับได้สองประตูแล้วครับสำหรับฝั่งหนองขุนศรี ขยับแต้มมาเรื่อยๆครับ <laughs> ยังดีนะที่ส่งบอลถูกตัวเพื่อนอยู่ครับ ยังไม่ได้ครับเป็นหนองขุนศรีที่เก็บไว้ได้แล้วเข้าขวาเลือกจ่ายมาทางขวาครับนี่ฮะมีพื้นที่แล้วเลือกยิงเลยโอ้โห ถ้ามีคืนมาให้นเรนทรแล้วจ่ายโค้งๆแต่บอลตกที่โอ้โหหนองขุนศรี พอส่งบอลก็พอที่จะงัดกับหนองขุนศรีได้อยู่แล้วเปิดบอลตก ยังติดมือครับผู้รักษาประตูของฝั่งหนองขุนศรีวิทยาได้ไหมและยังไม่ได้เป็นสวนกลับของฝั่งบัวเชษและอาหลุดไปด้วยครับสองคนตอนนี้เป็นสามต่อสามเลือกไปจะพาไปเองพาไปเองแล้วตอนนี้บีบมาแล้วครับสำหรับผู้เล่นของหนองขุนศรีแล้วจะพาไปได้ไหมแล้วได้ด้วยแต่ยังเป็นหนองขุนศรีที่บังเอาไว้ได้ครับโอ้โห ก็ใกล้ อ่าครับกำลังจะบอกว่าใกล้หมดเวลาการแข่งขันนะแล้วหมดเวลาการแข่งขันจริงๆครับในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ หนองขุนศรีวิทยาครับออกนำไปก่อนสองประตูต่อศูนย์นะครับแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ <laughs> ณรงค์และพิษณุวัฒน์และเลือกเปิดนี้ครับนเรนทร เป็นตัวเปิดดีแต่ค่อนข้างดีเอาจับมาตรงนี้ตัวถลำไปหน่อยครับแล้วบอลนี่มันลื่นครับ แต่ยังกลับมาที่หนองกุศรีอีกครั้งยังทำเกมบุกอย่างต่อเนื่องเลือกที่จะจ่ายไปตรงกลาง แล้วยังไงครับนพรัตน์นพรัตน์พลิกไปนพรัตน์ให้เพื่อนแล้วยิงเท้าซ้าย go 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 ยังยังไม่หันมาอีก เบอร์ไหนวะเบอร์อะไรวะหันมาดิ เบอร์เบอร์เจ็ดอ๋อ อาชิตพงษ์เข่งชัยภูมิสองลูกแล้วครับ <laughs> ทำเกมของน้องคุณศรีก็ทำอย่างต่อเนื่องแล้วลูกนี้ยังครับโอ้ มองวนหาเพื่อนครับ โอ้ยให้แบบนี้ เล่นยากแล้วทิ้งมายังได้อยู่ครับสำหรับบัวเชษ มีพื้นที่ครับ ล็อกไปติดตัวที่หนองคุณศรี เบอร์ดูยากเหมือนกันนะน่าจะศักดินัน แต่นี้เบอร์อะไรวะ <laughs> มาครับเป็นเบอร์เจ็ดครับ แทงมาขวาวิ่งไปแล้วศักดินัน ไม่ถึงครับ หนองคุณศรียกไป ได้โขกสะบัดสลัดแล้วบอลกระชอกเข้าเท้าอีกทีเรียบร้อยครับโกโก้ กระโดดหาเพื่อนก่อนทีหนึ่งนะครับแล้วหันหลังมาด้วยเบอร์อะไรวะ เอออ่านไม่ออกเบอร์สิบบอกอ๋ออุ้ยมันได้แล้วมาโรยนะครับ <laughs> เมื่อกี้มีจาก แฟนเพจมาครับบอกให้ร้อยหนึ่งเลยนะครับเข้านะครับสำหรับเบอร์สิบนะครับอืมเองไม่ให้ทุกเบอร์บอก สี่ประตูต่อศูนย์ครับผู้เล่นฝั่งซ้ายน่าจะเปลี่ยนแทนตำแหน่งกันเฉยๆครับแล้วตรงนี้สตาร์ทเครื่องไปแล้ว นะแทงไปนาสัมผัสแรกครับ ถึงไหม ได้บอลครับอาจจ่ายกลับไปคืนแต่ติดผู้เล่นของหนองขุนศรี แล้วผู้เล่นของหนองขุนศรีที่อยู่ในระนาบ ลายตรงนั้นน่าจะยิงแล้วปัดได้กระชอกมาที่หนึ่งแล้วซ้ำเน้นๆครับผม โอ้ย มันตกที่ขาพอดีครับ เป็นชัยสิทธิ์หรือเปล่า น่าจะใช่ครับเพราะว่าขยับขึ้นมาจาก กองหลังครับนะเป็นกัปตันทีมครับ อืมถูกแล้วครับชัยสิทธิ์ครับ โอ้ขึ้นมาแล้ว บอลเนี่ยตกมาที่ หน้าขาของตัวเองเลยครับแล้วยิงใส่เน้นๆครับจังหวะของตัวเองครับ แล้วเริ่มเปิดมาอีกครั้งได้โขกสะบัดแล้วตรงตัวผู้รักษาประตูโอ้โหยังเซฟได้อยู่ครับ นี่ฮะ จะมีลูกตีไข่แตกจากฝั่งของบัวเชษหรือไม่เดี๋ยวมาดูกันโอ้โหแล้วเปิดแบบนี้ถวายพานหรือเปล่าแล้วเลือกที่จะยิงไกลแล้วโอ้โห จะระเบียบร่างกายล้มตัวเซฟไม่ได้ครับสำหรับผู้รักษาประตูครับธนภูมิตันปิ่นครับ สั้นครับโอ้พลิกมาสวยเลยแล้วเลือกเลยจะยิงหรือจะเปิดแล้วยิงโอ้โหเซฟไว้อีกครั้งครับธนภูมิตันปิ่นครับพิษณุวัฒน์แล้วป้ายไปน่าจะนิธิหรือเปล่าใช่แล้วเปิดมาสะบัดปัดแล้วยังไงแถวสองบอลรอไหลมาอยู่ได้จับแล้วทีหนึ่งปะระมัดยิงตรงตัวโอ้โหยังเซฟอีกแล้วครับผม ธนพงษ์หาหงครับเลือกที่จะยิง โอ้ยบอล บอลหนี กำแพงแล้วครับ แต่ไม่เลยตัวผู้รักษาประตู แล้วมาถึงกรอบเขตโทษแล้วได้จับบอลยิงบอลถึงโอ้โห จัดระเบียบร่างกายดีเวอร์นะครับสำหรับธนภูมิครับ โอ้ใครอยู่กับเราก็ขอบคุณครับมากๆเลยแล้ว จ่ายแทงทะลุมาตรงนี้นิธิพยายามวิ่งไปอยู่แล้วดักไว้ได้สวยครับจับตรงนี้จะได้ยิงไหมล็อกมาขวาแล้วมีพื้นที่เลือกยิง โกโกโก น่าจะแฮตทริกไปแล้วครับผม สำหรับผู้เล่นอย่างอิชิพงษ์เคงชัยภูมิ อิชิตพงษ์ อ่านยังไงวะ เบอร์เจ็ดนั่นแหละใช่ไหมครับ วันนี้แปลว่ามีคนทำแฮตทริกไปถึง น่าจะสองคนนะครับสำหรับในวันนี้ อีกคนก็น่าจะเป็นสุพัฒน์นะครับจากปราสาทวิทย์ มาตามเวลาครับ อ่ะมาดูที่เกมกันอีกครั้งและเลือกที่จะยิง แล้วฝั่งขวาครับวิ่งไปโอ้โหยังมีแรงอยู่แล้วก็ชากไปอีกครั้งโอ้ยบัวเชษเอาไม่อยู่ครับแล้วตรงนี้ยังไงแถวสองมีไหมมีอยู่ยิงไป สิทธิชัยครับมาจากแดนหลังเลยแล้วพยายามเก็บบอลมาเล่นอ่าต้องแก้กลับมาก่อนครับเพราะเฟรสซิ่งสูงมากครับเหมือนจะเล่นลองแผนแล้วครับสำหรับน้องน้องคุณศรี และหมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาหลังครับ อ้าวโอเคครับก็เป็นฝั่งของหนองขุนศรีครับเอาชนะไปหกประตูต่อศูนย์ครับ